แรกเธอก็ happy กับสิ่งที่เธอทำ
Happy อยู่8 เดือน
แต่หลังจากนั้น Key Success ของครั้งแรกอ่ะ8 เดือนแรกเนี่ย Key Success เธอก็คือการให้
ใช่ไม่ key success ในการทำคือมันต้องทำมันขึ้นหลังเสือแล้ว
คือที่ Key Success ของเธอแปลว่ายังไม่มีใน8 เดือนแรก
ตอนนั้นยังไม่มี
อันนั้นคือ Survive
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้อง
ก็คือ Survivor น่ะ
survive ไหมแม่ไม่ survive เพราะหนูคุยกับดิวจะปิดแล้วนะ
เอ้า
ทำไมอ่ะก็น่าจะขายดีอยู่ในช่วงนั้น
ขายดี
ใครที่ทำไมจะปิดทำไม
เหนื่อยใจแล้ว
ไม่เอาแล้วจะไปอังกฤษ
เข้าใจอยู่นะ
ไม่เอาแล้วอยากไปอังกฤษแต่ดิวบอกดิวก็ไม่เอาหนูก็ไม่เอาคือ
คือนางทำงาน นาง
คนเคยมีอิสระนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอะไรคือตัวเปลี่ยนนะ
แม่นอน9 โมงเช้าทุกวัน
เออ
เที่ยงหนูต้องตื่น
เออ
มาเช็คซัพพลายเออร์เปิดกล้องวงจรปิดว่าลูกค้ามากขนาดไหน
เออ
พนักงานมีปัญหาวันนี้ปูไม่เข้าเรือไม่เข้าช่วงแรกๆหนูไม่มีพลังที่จะไปสู้กับเจ้าใหญ่ๆที่จะเอาปู sizing เนี้ย
เราก็ต้องใช้แรงเราเองในการไปดีล
แม่
คือแปลว่า
อย่างเงี้ย
นึก
ยุคแรกนี่คือการ manage ยังไม่ดี
ไม่มันเป็นอย่างนี้คืออย่างปูอย่างเงี้ยร้านใหญ่ๆเขาจะไป CF เอาสปีดโบ๊ทไป CF กลางทะเล
เออเลิศ
อ่า
แล้วหนูคือปูเอาปูลำเล็กอวนลอย
หนูก็เลื่อนแพไป
อืม
หนูไม่สามารถ CF ได้แม่หนูใช้ปูเยอะมากแม่ใช่ไหมพอเรือเขาฝั่งปุ๊บอ๋อเรียบร้อยแล้วครับหนูก็แล้วปูมันไม่พอมันเคยไม่พอตอนประมาณ6 โมงเช้าวันนั้นอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปหาหลายจังหวัดล่ะคะ
อืม
หนู research มาแล้วว่าปู แม่น้ำ
พูดตรงนี้
เขาเรียกคลองพัทยามันมีเนื้อหวานแต่ต้องเป็นปูอวนลอยอวนลอยคือปูลำเล็กเรือหางยาวอะลำ
อ่า
อ่า
อืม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 
เล็กแล้วเต็มที่ sizing เนี้ยสำหรับการทำยำเนี่ยไม่ควรเกินไซส์นี้ถ้าใหญ่ใหญ่ในความรู้สึกหนูนะใหญ่กว่านี้ไปต้มไปนึ่ง
ก็ไม่อร่อย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ถ้าเล็กกว่านี้อ่ะเอาไปทำ
ไปส้มตำแล้ว
อ่ะอีกแบบหนึ่ง
อ่ะ
อ่าอ่า
แต่ยำคุณจะเป็นไซส์นี้
ก็ถือว่าเป็นการ analyze
ใช่แต่ดินเรือหนึ่งลำเต็มที่ไม่เกินโลครึ่งถึง2 โลวันนี้หนู
จริงเหรอ
ได้แค่นั้นเธอ
แค่นั้นแล้วเราต้องดิวกี่พันลำ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะถ้าอะไรนะ
เรือหนึ่งลำไม่เกินโลครึ่งถึง2 โล
ได้ปูแค่2 โลในต่อเรือหนึ่งลำ
และจะต้องใช้เรือกี่ลำ
แม่
พันลำเงี้ยเหรอ
สมมติต้องใช้100 ลำแต่วันนี้หนูใช้200 โลหนูใช้ต้องใช้เรือร้อยร้อย
แล้วเธอทำยังไงแก้ปัญหายังไง
แล้วทีเนี้ยหนูก็ดิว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 จนกระทั่งเวลาเรือมันจะมีหาดจอมเทียนเวลาพุ่งมาไกลๆอย่างเงี้ยแม่หนูไปอย่างเงี้ยแล้วไปดิวอยู่ร้านนะแม่ไปเอาปูก่อน
<laughs>
พุ่งอย่างเงี้ยพอเรือมาอย่างเงี้ยพอเรือปุ๊บเมาหมดเลยค่ะอีกคำปุ๊บเมาหมดเลยค่ะเมาหมดเลยค่ะสักพักไม่ทันแล้วครับ F กลางทะเลแล้วช่วงปีแรก
อ้าว
โหมันมีคนไปเอฟกลางทะเลเลยเหรอ
พลังเขา F กลางทะเลแม่
ดูทำไมไม่โทรศัพท์ไปอะจ๊ะ
เขาไม่รับเขาส่งลูกค้าประจำก่อน
อ๋อ
อ่าเขาต้องเอาลูกค้าประจำก่อนอยู่แล้ว
ก็ถูก
อ่ะแต่ทีนี้หนูเป็นลูกค้าใหม่
อืม
แล้วมันเปิดมามัน peak พอดีแล้วเรื่องระบบ
อ่า
operation เนี่ยด้วยความที่ของและปริมาณลูกค้ามันค่อนข้างเยอะ
อืม
เออ
คิวมันต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีคำแนะนำจากในโลกออนไลน์1 2 3 4ก็ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่าง
ว่า
อ่าเขาจะมี
นี้ทำไมไม่ทำ
อาทิเช่น
มาบอกตลอด
อย่างนั้น
อาทิเช่น
เวลา
อาทิเช่นทำไมไม่ pre-order ทำไมไม่จัดระบบคีย์แบบนี้ทำไมไม่จัดนั้นแบบนี้หนูบอก
ทำไมไม่จัดคิวแบบนั้นแบบนี้
แม่ก่อน pre-order เอาง่ายๆถ้าสมมติเรา pre-order เรามัดจำก่อนถ้าปูมันไม่ขึ้นหนูโดนด่าไหมโดนด่า
คือเราขายของสดไง
อืม
ใช่เธอมันไม่ได้ออกจากโรงงานที่จะเสมอกันทุกตัว
ใช่มันไม่ได้ว่าเป็น feel แบบว่าไก่ทอดที่แบบว่ามัน control ทุกอย่างได้แต่นี่มันแบบ
คือมัน control ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรม่ชาติใช่
ใช
แล้วก่อนเขากินอ่ะเขายังไม่จ่ายเงินยังมีอารมณ์คนแม่อย่าลืมคนหิวแม่หิว
ไหม อ่า
เวลาหิวทุบนะ
ทุบนะแล้วแม่มีตังค์แม่รวยแล้วหิวแม่ทุบแรงกว่าเดิม2 เท่านะ
ไม่เคยทุบใครค่ะ
พนมมือ <laughs> ทีเนี้ยแอมเชื่อไหมคือเราก็บอกทำไมไม่เก็บเงินลูกค้าก่อนถ้าเก็บเงินเขาเป็นกรรมสิทธิ์ทันทีเลย
<laughs>
ใช
ใช่แล้วถ้า
่
เก็บ
ไม่ได้ปุ๊บแล้วซวยเลยทีเนี้ย
โอ้โห
อันนี้ถือว่าแบบว่าเข้าข่ายผิดด้วยนะถ้าเกิดว่า
แล้วถ้าเราไม่มีของให้
อ่าใช่ใช่
ไม่มีของให้เขาผิดกฎหมาย
ใช่แล้วหนูจะเอาเงินมาให้หนูเป็นทุกข์ทำไม
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
แล้วทีเนี้ยแต่ทุกอย่างหนู average year round ในเรื่องของ
แล้วแก้ยังไง
คุณภาพแก้ยังไงหนูก็ต้องสู้กับความเป็นจริง3 เดือนแรกเรื่องรสชาติก่อน3 เดือนแรกสวิงในเรื่องของรสชาติ
อ่ะเอาให้รสชาตินิ่งให้ได้ก่อน
โอเค
เอารสชาติให้นิ่งเพราะคอมเมนต์มาหวานคอมเมนต์มาเปรี้ยวยำอะไรหวานจังเลยคำเนี้ย
อ่ะ
อ่า
หนูจำ
3 เดือนแรกจบปั๊บเป็นยังไง
เจอ
3 เดือนแรกหนูสวิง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 ปุ๊บดิว
ต่อ
โอเค
แต่มันเป็นตัวของตัวเองกัน
โอเค
ปรับรสหา mass กลาง
อ่า
mass กลาง mass ใหญ่ mass 80หนูหา mass 80นี่คือ mass 80เพราะฉะนั้นอาจารย์อาร์ตยังจะมีอยู่2กลุ่ม ขาวกับดำชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นไม่มีตรงกลาง
โอเคก็
เข้าใจ
นี่คืออาร์ตยำเราต้องเลือก
คืออันนี้คือ
จริงเพราะไม่งั้นอ่ะมันคือเหมือนร้านส้มตำในเมืองไทยอ่ะเดินเข้าห้างไปปุ๊บร้านขายอาหารอีสานมีเป็นสิบแต่ละคนก็จะอยากกินแต่ละร้านไม่เหมือนกัน
แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนรสชาติแล้วนะวันนี้อะหลังจากเดือน4ปั๊บพอตอนนั้นปั๊บเนี่ยสตาร์ทมาทำยังไงอะ
ใช่ พอมาปุ๊บเจอปัญหามะนาวอีกเจอหน้าร้อนหน้าแรงแม่เพราะหนูเปิดจำได้
ความรู้ใหม่
อ๋อพอดีเลยอ่ะ
ใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรา
ปุ๊บมะนาวมาเลย
เออ
พอมีกำลังคิดอยู่เดือน4มีนาเมษาพฤษภามะนาวแพง
มะนาวไม่มี
ตอนแรกกี่บาทแล้วพอเจอแพงเท่าไหร่
3บาท 60 ตังค์
จากนั้น
แล้ว
จากนั้นขึ้นเป็น12 บาทเปลือกหนาน้ำน้อยใช้มะนาวจาก4เป็น6ลูก
อืม
แล้วด้านเนี้ย